ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เล่นมุกนะไอ้
เฮ้ยอ่ะ
อะไรนะ
เฮ้ยตกใจหมด
เฮ้ยอะไรเนี่ย
นี่ตกใจกว่า
นี่แกเป็นใครเนี่ยฮะ
เนี่ยต้องแข่งอีกแล้วเหรอเนี่ย
เดี๋ยวฉันจัดการเอง
หาบ้านะ
ไอ้นี่นายแสดงว่าสีส้มก็เป็นคนสิ
ไม่ใช่เวลาจะมาเถียงกันฉันจะสู้เอง
นี่แก
ไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ย
จะให้ฉันทำไงล่ะฉันเป็น impostor นี่นะฉันก็ต้องฆ่าคน
ฮะมาเพิ่มอีกคนแล้ว
ให้ตายเถอะถึงมันจะเป็น impostor เราต้องเชียร์มันนะ
ฉันก็อยากจะบอกกับพวกนายเหมือนกันนะว่า ฉันก็ไม่อยากเป็น impostor เหมือนกัน แต่ฉันได้เป็นแล้วไงใช่ทำไงล่ะ
เขาก็พูดถูกนะ
ก็จริงแต่นายไม่ควรฆ่าสีส้มนี่นะ
ฉันฆ่าสีชมพูฉันไม่ได้ฆ่าสีส้ม
ฮะนี่แกฆ่าสีชมพูเหรอ
พวกแกเราต้องหัดดูทีมตัวเองบ้างว่าใครตายไม่ใช่ว่าเดินไปอย่างเดียว
มันก็จริงนะเราไม่สนใจคนด้านหลังเลย
จะว่าไปแล้วใครฆ่าสีส้มเหรอ
อ๋อคนที่ฆ่าสีส้มนั่นแหละคือตัวไอ้แซนไงล่ะ
ฮะมันคือใครนะ
ช่างเถอะนะแต่ตอนเนี้ยต้องสู้ให้เต็มที่
แต่ว่าขนาดนายเป็น impostor นายยังช่วยพวกเราเลยอ่ะ
ใช่ทำไมถึงช่วยพวกเราล่ะ
ใช่แกชอบฆ่าคนไม่ใช่เหรอ
จะว่าไปก็ใช่
เจ้าพวกบ้าเอ้ยนี่มันไม่ใช่เกม Among Us นะเฟ้ยปะโถเว้ยก็ดูสถานการณ์บ้างสิ ใจฉันเป็น impostor ตลอดเลยหรือไง
ก็จริงขอโทษละกัน
ยังไงทุกคนก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมนั่นแหละนี่ก็แค่เกมเท่านั้นเองนอกจอแล้วก็คงเป็นเพื่อนกัน
งั้นน่ะเหรอ
ถ้างั้นแล้วก็ นายก็สู้ให้เต็มที่แหละเพื่อน
ใช่นายต้องสู้เต็มที่นะเพื่อน
สู้มันแล้วอย่าแพ้นะ
เฮ้ยขอบใจพวกนายจริงโอเคฉันจะตั้งใจสู้แต่ตอนนี้มันก็เหนื่อยพอแรงแล้วล่ะ
บ้าเอ้ยเพลงเร็วอีกแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรฉันยังไหว จัดมาเลยพอหนุ่มสองตัวเนี่ย
นายคือ impostor
ระวังเลยนะไอ้พวกนี้อันตรายมากๆเลยแล้วตอนที่สู้กับวิเซนเราคิดจะฆ่าฉันอยู่นี่นะ
ก็จริงแต่หลังจากความสามัคคีพวกนายฉันก็เปลี่ยนใจแล้วล่ะ
ไอ้บ้าเอ้ยนี่ก็จะฆ่าฉัน
ฉันต้องขอโทษจริงๆฉันยอมรับผิดนะ
เอาเถอะนะเพื่อนยังไงเขาก็ยอมรับผิดแล้วอะ
ใช่แล้วตอนนี้เขาก็ช่วยเราอยู่นะ
เพื่อเป็นการไถ่โทษฉันจะสู้เต็มที่แล้วกันฉันจะปกป้องพวกนายด้วยพลัง impostor นี่แหละ
ถ้างั้นแล้วก็เต็มที่เลยถ้าเป็นอย่างนี้นายก็สู้เต็มที่นะถึงนายเคยคิดจะฆ่าฉันฉันก็จะให้อภัยนายแล้วกันนะ
โอ้นับเป็นเกียรติอย่างมากเลยนะขอบใจ
ว่าแต่ทำไมพวกนี้มันหนาจังเลยเนี่ยไม่ตายสักทีอ่ะ
ฉันก็ว่ากันแหละโคตรแข็งแรงเลยอ่ะดูดิ
บ้าเอ้ยเปลี่ยนเพลงอีกแล้ว
ให้ตายเถอะนะยายป้านี่
อุ๊บ <laughs> แรงไปเนาะ
มาเลยจัดมา เย้ย เร็วเป็นบ้าเลย
เหมือนร่างกายนายกำลังจะไม่ไหวแล้วอ่ะ
ฉันยังไหวอยู่ ฉันจะสู้ต่อไป ไปเร็วมากๆเลยอ่ะเฮ้ยพวกบ้านี่
จัดมันเลยมันรู้ซะว่าไผเป็นไผ
นี่มันเป็นศึกจริงกันหรือเปล่าเนี่ยระหว่างเกมสองเกมมา
นั่นสิตัวละครแปลกๆก็เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยอ่ะ
บางเกมจะไม่เคยเล่นด้วยซ้ำ
ใช่แต่ฉันชอบเล่น Minecraft เนาะ <laughs> ฉันก็ชอบเล่นเหมือนกัน
เอ้ย โอ้ย เร็วอะไรอย่างนี้
สู้ก่อนนะเพื่อนใช่ความหวังที่นาย
แต่ถ้าว่าจบงานนี้แล้วเราจะไว้ใจเขาได้เหรอ
ใช่ไหมฉันก็คิดเหมือนกันน่ะ
ฉันก็กลัวเหมือนกันนะ
ยังไงเขาก็มี impostor อ่ะ
ใช่ฉันไม่รู้จะไปไหนอ่ะเฮ้ย
อย่าคิดจะเข้ามา
ให้เอาไงดีเลยทีเนี้ย
นี่พวกนาย
จะเป็นยังไงต่อไปเมื่อคำว่าเพื่อนแตกร้าวเพราะคำว่า impostor โปรดติดตามตอนต่อไป